สวัสดีคร
สวัสดี
สั
บ
ค่ะพี่น้อยสวัสดี
วัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
น้อย
น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพงษ์
สวัสดีครับผม
โอ้
คลิปสองครับ เอฟ ซี คลิปแรกผ่านไปเนาะครับ อันนี้เป็นคลิปสองครับ พี่น้อยฝันแนวไหนเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
หอยฟันว่าพาน้องพงนี่ลงเรือบัดนี้ไปพ้อผู้เฒ่าสองคนน่ะเป็นฝรั่ง
ลงเรือ ครับ
เป็นฝรั่งบัดนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาจะได้จึงเป็นองค์ปู่พญานาคบัดนี้ปู่กับแม่พ่อปู่กับแม่ย่านั่นล่ะ
ฝรั่ง อืม อืม ค่ะ
ครับ
คิดว่าได้ เพราะว่า
ค่ะ
ลงไปที่แรกนี่ เห็นเป็นฝรั่งสองคนผัวกับเมีย
โอ้
นั่งอยู่
ครับ
ก็เลยถามว่า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับขออนุญาต เอฟ ซี ขันไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
<laughs>
ไปลงเรืออยู่หม่องไหนครับ เป็นเรือน้อยเรือใหญ่หรือเรือพายธรรมดาครับ
เอาเป็นเรือใหญ่ เป็นเรือแบบ
เรือใหญ่
แบบเรือโดยสารแบบเข้าขนคนเนี่ยนะ
โอ้แบบ
คนผู้
จัน
แบบ
โดยสาร
แม่น
แบบในแม่น้ำอยุธยาหรืออิหยังก็เขาเอิ้นพัทยาเนาะอิหยังก็เฮ้อ
ค่ะค่ะแบบ แม่นพัทยา
โอ้ยบ่าวแอมก็บ่เคยไปกรุงเทพนี่ล่ะ
แบบในน้ำทำอันนี้เท่านี้ล่ะ
แม่น้ำ อยุธยานี่เนาะ
แม่น
เจ้าพระยา
เจ้าพระยาบอกโอ้ย
เจ้าพระยานี่
แม่น้ำเจ้าพระยา
เออโอ้ยแนวคนบ่เคยไปกรุงเทพนี่ล่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรือเรืออยู่มันเรือบ่ใหญ่น่ะนะ
ค่ะ
<laughs> มีโอกาสอยากจะไปอยู่
บัดนี้ พอนั้นลง
เรือน้ำเจ้าพระย
กรุงเทพ
ไปกับน้องพง
า
เออ
ค่ะ
ลงไปบัดตานี่ก็ได้เห็นฝรั่งผัวกับเมียนั่งอยู่หันนั่ง
อืม อืม
เหี่ยงกันอยู่วันจ้ะ
ค่ะ
บัดงวกไปอีกเอาจังได๋จึงเป็นองค์ปู่พญานาคนั่งอยู่
เป็นองค์ปู่
องค์ปู่กับแม่ย่าแม่ย่ากับพ่อปู่นั่นล่ะ
ค่ะ อืม
เอ้าก็เลยว่า องค์ปู่พญานาคมาอันหยังอยู่นี่เพิ่นก็เลยมาหาน้องพงบัดนี้
ค่ะ
ครับ
น้องพงก็ได้อั่นเพิ่นก็เขียน
แต่ปล่อยก่อนก็ได้ปล่อยก่อน
ปล่อยเลยค่ะปล่อยน้อง
เพิ่นก็เขียนเลขใส่ในมือข้างซ้ายคือกันน่ะข้างซ้ายหรือข้างขวาแล้วก็บ่ได้เบิ่งแต่ว่าหากเจ็ดสี่ก็คักแล้วล่ะ
เจ็ดสี่
ค่ะ
ตรงกันกับคลิปแรกเลยที่ผีเจ้าที่มาบอก
ค่ะ แม่น
อืม
องค์ปู่นั่นบ่คะเขียนเลขใส่มือน้องพง
แม่นองค์ปู่เขียนใส่ข้างนี้ล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยมาแบให้แม่เบิ่งจังซี่
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ว่าหัวเป็นเด็กเจ็ดสี่ตัวนี่โตแดงจึงคืงอยู่
โอ้
ค่ะ
ครับ
แต่ซุมื้อก็ยังฝัน
บัดเทื่อนี้ น้องพงก็เขียนใส่ขี้ดิน
ปล่อยเลยครับ
แม่น้องพง
นำบ่คะ
ปล่อยเลยครับ
ก็เขียนใส่ขี้ดินเพิ่นนั่งอยู่วันซะ
มาจับเอาน้องได้แล้ว
ค่ะ
พ่อกับแม่ก็ได้ขึ้นมา
นั่นนั่นนั่น จับเอาน้องก่อน
ค่ะ
เพิ่นก็ได้สี่บอกนี่นี่นี่ก็เลยว่าเอ้าเขียนเด็กเจ็ดสี่ตัวนี้อันนี้เขาก็เลยว่าจะเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยส่งให้บ่าวแอมกับพ่อเทือง
ครับ
ค่ะ
มันไปลบลบถิ่มก็ได้ถ่ายบ่ทัน
ลบออก อืม
จ้ะ
เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินเลย
เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินมันเป็นเด็กเจ็ดสี่
อืม
อันนี้ก็ฝันว่าลงเรือน่ะไปพ้อองค์ปู่พญานาค
พญานาคสององค์
แม่น
ครับ
ผัวกับเมียเพิ่นนั่นล่ะคิดว่า
คันหาเลขสามตัวมีบ่ครับ
อืม
เลขสามตัวนี่มีแต่เลขพอเห็นแต่ว่าเลขน้องพงบ่มี
เอาเลขเลขพี่น้อยตัวใดก่อนนะครับเลขสามตัว
อืม
สามตัววะ
ครับ
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่เลขสามตัวครับ เอฟ ซี คันถ้าไปเอาน้ำปูพญานาคสององค์เนี่ยก็พญานาคกับน้ำเก้าครับสองก็ต้องมาสองอยู่แล้วครับ
ตัดไป
ก็ต้องเก้าสองเนาะ
บ่ เก้าสองสองเก้า
ครับถ้าตามแม่น้ำนี่ก็หนึ่ง
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอา
ครับ
ค่ะเพราะว่าได้ตัวเลขมาแล้ว
ครับกันถ้าแปลกับเก้าสองหนึ่งก็ได้หรือหรือหนึ่งเก้าสองก็ได้ครับ เอฟ ซี แต่ก็ลองแปลเบิ่งซื่อๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังครับ เพื่อมีโชคใหญ่ครับพี่น้อยของเฮา
โอ้ยสาธุ
สาธุให้มีโชคใหญ่เนาะ
ค่ะ
ว่าสิได้ปลดหนี้นำกันครับรวยยกช่องงวดนี้
ค่ะ
ครับผมมีเรื่องหยังอีกบาทนี่ฝันจังไดอีกบาทนี่ความเคลื่อนไหว
เบิดตัวนี้นะ
อืมเบิดคำนี่
ค่ะ
ครับ อ่ะครับขอบคุณครับพี่น้อยครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับน้อง
ชมเป็นตัวเลขของ น้องพงษ์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดสี่ค่ะ เขียนใส่ในดินเนาะค่ะท่านผู้ชม เขียนลงในขี้ดินค่ะ เจ็ดสี่ค่ะท่านผู้ชมโชคหมานกับตัวเลขของ น้องพงษ์เนาะ เป็นลูกชายหล่าของพี่น้อยค่ะท่านผู้ชม เลขของพี่น้อยน่ะก็ห้าเจ็ดสี่เนาะตรงกันกับเลขของน้องพงษ์พอดีจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคหมานกับตัวเลขของน้องพงษ์เนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ การค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง
ค่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ